จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาทั้ง2วันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าย่อมมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยนะคะกับการกระทำอันสุดโต่งที่มุ่งหวังเอาชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะ จึงได้มีการออกมาแสดงจุดยืนค่ะ เพื่อจะให้กำลังใจนะคะกับคนไทยบนผืนแผ่นดินเดียวกัน ติดตามได้นะคะจากสันติสุขที่ปลายด้ามขวานตอนไฟใต้ไม่เผาผลาญหัวใจคนชายแดนค่ะ
ภรรยาและบุตรชายของนายนิคมกาเจ กล่าวด้วยความรู้สึกเศร้าเสียใจ หลังจากที่ทราบข่าวว่าผู้นำครอบครัวคือเหยื่อของเหตุรุนแรง ที่คนร้ายได้ลอบวางระเบิดบริเวณหน้าร้านราชาเฟอร์นิเจอร์ กลางเมืองจังหวัดยะลา เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 6 เมษายน 2557 หลังจากเกิดเหตุพลโทวลิต โรจนภักดี แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมเน้นย้ำให้เร่งหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้เร็วที่สุด ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เดินหน้าให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ และยืนยันจะเร่งสร้างขวัญและกำลังใจของประชาชนให้กลับมาในเร็ววัน
ผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ยต้องอยากจะบอกว่าการทำครั้งนี้มันทำให้เกิดความรุนแรงและทำให้เสียหายกับผู้อื่นนะครับทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม ซึ่งผมก็เห็นใจกับผู้ที่รับ ความเสียหายและความสูญเสียเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ จะพยายามแก้ไขสถานการณ์เนี่ยให้โดยเร็วนะครับก็ได้คุยกับทางกองกำลังต่างๆแล้ว ขณะนี้เราก็ทำอยู่สองสามส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งก็ขณะนี้ก็กู้สถานการณ์ให้กลับมาในภาวะปกติผู้ได้รับบาดเจ็บเราก็ทำการเยียวยาถ้าที่เหลือเราก็พยายามจะไล่ล่าเอาตัวคนที่ทำความผิดมาลงโทษ นะครับ
ก็แน่นอนครับเราต้องสู้ครับหลายคนเขาสู้หลายคนเขาเคย เจอเหตุการณ์มาแล้วเขาก็ได้พูดปลอบใจคนอื่นนะครับนี่ผมก็ต้องขอบคุณหลายคนนี่เขายอมสู้ในพื้นที่นี้เขายอมไม่ทิ้งพื้นที่นะครับยอมเพราะ ยอมที่จะประกอบอาชีพยอมเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันนะครับหลายคนก็ออกมารวมพลังกันปลอบขวัญซึ่งกันและกันผมก็ต้องขอบคุณมาเป็นอย่างสูงนะโอกาสนี้ในส่วนของเราในส่วนของภาคราชการเราอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับเพื่อจะให้ประชาชนได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีและอยู่รอดปลอดภัยตลอดไปครับ
ละหมาดฮายัตคือสัญลักษณ์แห่งสันติสุข เป็นการแสดงออกของพี่น้องมุสลิม ที่ต่างก็ไม่ต้องการให้ความสูญเสียเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทย ที่อาศัยบนผืนแผ่นดินเดียวกัน ต้องมาได้รับความเดือดร้อน กระทั่งสังเวยชีวิตให้กับการกระทำอันไร้มนุษยธรรมของกลุ่มคนไร้ศาสนา นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่มีจุดยืนในการต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ร่วมกันออกมาประณามการกระทำของผู้ก่อเหตุ
ผมก็ไม่คิดนะครับว่าเรื่องนี้จะเกิดกับผมนะครับพี่
ก็เสียใจมากเลยค่ะเศร้าเศร้ามากเลยพอรู้แบบนี้นี่ ทำใจไม่ได้เลยเศร้ามาก
มันไม่ใช่ค่ะชาวบ้านไม่ใช่เป็นมาที่รองรับของเขาชาวบ้านเนี้ยต้องทำมาหากิน
เราทุกคนก็จะช่วยกันรักษาบ้านเมืองของเราให้ดีที่สุดค่ะชาวบ้านก็ต่างคนต่างพูดแล้วก็ถามชาวบ้านแล้วว่าจะย้ายจากที่นี่ไหมแต่ละคนเขาก็บอกไม่ย้ายขอสู้อยู่ที่นี่ค่ะ
แม้ไฟใต้จะยังคงเผาผลาญแผ่นดินไทยปลายด้ามขวาน และเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เราจะยังคงได้เห็นน้ำใจของคนไทยด้วยกัน ที่จะร่วมฝ่าฟันวิกฤตที่เปรียบเสมือนมรสุมแห่งชีวิต และเมื่อพายุลูกนี้ผ่านพ้นไป เราหวังว่าจะได้เห็นความสดใสที่จะผลิบานขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้อีกครั้ง ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน
เป็นกำ